นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงนะคะ อายุ 18 ปี ทัศนีรวินันท์พงโสภาจากทีมทวีสินค่ะ ขึ้นมารับรางวัลด้วยนะคะ หรือทีมทวีสินส่งตัวแทนมารับรางวัลแทนรวินันท์พงโสภาด้วยค่ะ ต่อไปนักกีฬายอดเยี่ยมชายอายุ 13-14 ปีนะคะ อภิสิทธิ์จิตจรูนจากทีมทวีสินค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมชายอายุ 13-14 ปี อภิสิทธิ์จิตจรูน นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงอายุ 13-14 ปี สุจิตราอุ่นบุญจากแชมป์ PKD ค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมหญิง อายุ 13-14 ปี สุจิตราอุ่นบุญจากแชมป์ PKD ค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมชายอายุ 11-12 ปี เด็กชายสิริกรลำเลียงพลจาก MS Junior ค่ะ MJ Junior ค่ะ ขอโทษค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงอายุ 11-12 ปี วีรดาทองผาจากศิษย์พ่อพการค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงอายุ 11-12 ปี วีรดาทองผาจากศิษย์พ่อพการค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมชายอายุ 7-8 ปี เด็กชายเวรวสินอินดาจาก MJ Junior ค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมชายอายุ 7-8 ปี เด็กชายเวรวสินอินดาจาก MJ Junior นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงอายุ 7 ค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมชาย นักกีฬายอดเยี่ยมชายอายุ 6 ปี ปรเมศน้ำเหล่าจากทีมรังสิตสตาร์ค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมชายอายุ 6 ปี ปรเมศน้ำเหล่าจากทีมรังสิตสตาร์ค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงอายุ 6 ปี พีรินดา สวรรค์โอฬารจากดนัยเทควันโดค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงอายุ 6 ปี พิรินดา สวรรค์โอฬารจากทีมดนัยเทควันโดค่ะ